แล้วก็ตามด้วยฟักทองนะคะพี่น้องจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่มความอร่อย ใส่เห็ดลงไปตามลงไปเลย แบบนี้ก็คนจ้ะพี่น้องคนให้เข้ากันเนาะค่ะ เอาคนให้เข้ากัน เห็ดฟางและเห็ดขอนขาวจ้าวันนี้ ใส่ลงไปเลยนะคะ เพิ่มความอร่อยรสดีนิดนึงจ้ะพี่น้อง นะคะ แล้วเกลือก็ใส่ไปแล้วจ้ะพี่น้องเกลือใส่ไปแล้วนะคะ บาดนี้ก็เอา คนแรงๆเลยจ้า จ้ะพี่น้องจ้า เพิ่มความอร่อย ใส่เห็ดลงไปบาดนี้จ้ะพี่น้องนะคะ ถึงเวลาเอาผักลงนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คงจะเอาผักลงแล้วจ้า จ้ะพี่น้องจ้า นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้าหน่อไม้ ขั้นตอนแรกอะใส่น้ำยานางใส่ตะไคร้ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ตักเสิร์ฟได้เลย เห็ดฟางและเห็ดขอนขาวจ้าวันนี้ ใส่ลงไปเลยนะคะ เพิ่มความอร่อยตำพริกใส่หอมแดงลงไปจ้ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้นะคะ คนไปเลยจ้า ผักชะอมจ้า ตามไปด้วยผักขะแยง หรือผักขะแยงบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้อง และแมงลักจ้ะพี่น้อง คนแรงๆเลยจ้า ใส่รสดีนิดนึงจ้ะพี่น้อง นะคะ แล้วเกลือก็ใส่ไปแล้วจ้ะพี่น้องเกลือใส่ไปแล้วนะคะ บาดนี้ก็เอา แล้วก็ตามด้วยฟักทองนะคะพี่น้อง วันนี้ มาเฮ็ดแกงหน่อไม้จ้า ต้ม น้ำยานางเดือดๆแล้วก็ใส่ ตะไคร้ วันนี้ มาเฮ็ดแกงหน่อไม้จ้า ต้ม น้ำยานางเดือดๆแล้วก็ใส่ ตะไคร้ด้วย ใส่เห็ดลงไปด้วยนะคะ หน้าตาจะเป็นประมาณ ตามลงไปเลยผักหวานจ้า แม่บานนี้จ้าพี่น้องนะคะ ถึงเวลาเอาผักลงนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คงจะเอาผักลงแล้วจ้า ผักชะอมจ้า ตามไปด้วยผักขะแยง หรือผักขะแยงบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้อง และแมงลักจ้ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยฟักทองนะคะพี่น้องด้วย ใส่เห็ดลงไปด้วยนะคะ หน้าตาจะเป็นประมาณ แล้วคนจักหน่อยจ้ะพี่น้อง รอให้ฟักทองเขาเปื่อยจักหน่อยจ้ะ อ่าเปื่อยจักหน่อยจ้ะพี่น้องฟักทองเปื่อยนิดนึงก็อ่าคงจะเอาเห็ดลงบาด คนแรงๆเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยฟักทองนะคะพี่น้องใส่รสดีนิดนึงจ้ะพี่น้อง นะคะ แล้วเกลือก็ใส่ไปแล้วจ้ะพี่น้องเกลือใส่ไปแล้วนะคะ บาดนี้ก็ ใส่รสดีนิดนึงจ้ะพี่น้อง นะคะ แล้วเกลือก็ใส่ไปแล้วจ้ะพี่น้องเกลือใส่ไปแล้วนะคะ บาดนี้ก็ จ้ะพี่น้องจ้า นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้าหน่อไม้ ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำยานางใส่ตะไคร้ ใส่ตำพริกใส่ หอมแดงลงไปจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็ตามใส่นี่จะพาพี่น้องมาทำแกงเห็ด หรือแกงหน่อไม้ในจานนี้นะคะ และต่อไปเราจะใส่เครื่องปรุงนะคะใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย ใส่ผงชูรสจ้ะพี่น้อง คนแรงๆเลยจ้า ตำพริกใส่หอมแดงลงไปจ้ะพี่น้องแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้นะคะ คนไปเลยจ้า แล้วคนจักหน่อยจ้ะพี่น้อง รอให้ฟักทองเขาเปื่อยจักหน่อยจ้ะ อ่าเปื่อยจักหน่อยจ้ะพี่น้องฟักทองเปื่อยนิดนึงก็อ่าคงจะเอาเห็ดลงมาตามลงไปเลย แบบนี้ก็คนจ้ะพี่น้องคนให้เข้ากันเนาะค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วคนจักหน่อยจ้ะพี่น้อง รอให้ฟักทองเขาเปื่อยจักหน่อยจ้ะ อ่าเปื่อยจักหน่อยจ้ะพี่น้องฟักทองเปื่อยนิดนึงก็อ่าคงจะเอาเห็ดลงมา วันนี้ มาเฮ็ดแกงหน่อไม้จ้า ต้ม น้ำยานางเดือดๆแล้วก็ใส่ ตะไคร้ตามลงไปเลย แบบนี้ก็คนจ้ะพี่น้องคนให้เข้ากันเนาะค่ะ คนให้เข้ากัน วันนี้ มาเฮ็ดแกงหน่อไม้จ้า ต้ม น้ำยานางเดือดๆแล้วก็ใส่ ตะไคร้ใส่ตำพริกใส่ หอมแดงลงไปจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็ตามใส่นี่จะพาพี่น้องมาทำแกงเห็ด หรือแกงหน่อไม้นะ คนแรงๆเลยจ้า ใส่รสดีนิดนึงจ้ะพี่น้อง นะคะ แล้วเกลือก็ใส่ไปแล้วจ้ะพี่น้องเกลือใส่ไปแล้วนะคะ บาดนี้ก็ จ้ะพี่น้องจ้า นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้าหน่อไม้ ขั้นตอนแรกอะใส่น้ำยานาง ใส่ตะไคร้ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยจ้า ใส่ลงไปเลยผงนัวเฮา แล้วก็ผักชะอมจ้า ตามไปด้วยผักขะแยง หรือผักขะแยงบ้านเฮาเลยจ้าพี่น้อง และแมงลักจ้าพี่น้อง คนแรงๆเลยจ้า ตามลงไปเลยผักหวานจ้า แม่บานนี้จ้าพี่น้องนะคะ ถึงเวลาเอาผักลงนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คงจะเอาผักลงแล้วจ้า ตามลงไปเลย แบบนี้ก็คนจ้ะพี่น้อง คนให้เข้ากันเนาะค่ะ มาคนให้เข้ากัน ตามลงไปเลยผักหวานจ้า คนแรงๆเลยจ้า ตำพริกใส่หอมแดงลงไปจ้ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้นะคะ คนไปเลยจ้า อันนี้นะคะ และต่อไปเราจะใส่เครื่องปรุงนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย ใส่ผงชูรสจ้ะพี่น้องจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่มความอร่อย ใส่เห็ดลงไป แล้วก็ตามด้วยฟักทองจ้า คนให้เข้ากัน พอได้ที่แล้วเราก็ตักเสิร์ฟเลยจ้าทีนี้ เห็ดฟางและเห็ดขอนขาวจ้าวันนี้ ใส่ลงไปเลยนะคะ เพิ่มความอร่อย คนให้เข้ากัน พอได้ที่แล้วเราก็ตักเสิร์ฟเลยจ้าทีนี้ เห็ดฟางและเห็ดขอนขาวจ้าวันนี้ ใส่ลงไปเลยนะคะ เพิ่มความอร่อย วันนี้ มาเฮ็ดแกงหน่อไม้จ้า ต้ม น้ำยานางเดือดๆแล้วก็ใส่ ตะไคร้ใส่ตำพริกใส่ หอมแดงลงไปจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ตามใส่นี่จะพาพี่น้องมาทำแกงเห็ด หรือแกงหน่อไม้นะ คนให้เข้ากัน พอได้ที่แล้วเราก็ ตักเสิร์ฟเลยจ้าทีนี้ตามลงไปเลย แบบนี้ก็คนจ้ะพี่น้องคนให้เข้ากันเนาะค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยฟักทองนะคะพี่น้อง แล้วคนจักหน่อยจ้ะพี่น้อง รอให้ฟักทองเขาเปื่อยจักหน่อยจ้ะ อ่าเปื่อยจักหน่อยจ้ะพี่น้องฟักทองเปื่อยนิดนึงก็อ่าคงจะเอาเห็ดลงบาด แล้วคนจักหน่อยจ้ะพี่น้อง รอให้ฟักทองเขาเปื่อยจักหน่อยจ้ะ อ่าเปื่อยจักหน่อยจ้ะพี่น้องฟักทองเปื่อยนิดนึงก็อ่าคงจะเอา